ไทยลีกเผยสถิติ เมืองทองเป็นทีมที่สร้างโอกาสยิงได้มากที่สุด ไทยลีกเผยสถิติว่าทีมไหนสร้างโอกาสยิงประตูต่อเกมมากที่สุด ซึ่งทีมนั้นก็คือ เอสซีจี เมืองทอง ยูไนเต็ด ที่สร้างโอกาสยิงได้มากถึง 14.5 ครั้งต่อเกม ไทยลีกเผยสถิติให้แฟนบอลได้รู้ว่าทีมใดสร้างโอกาสยิงประตูต่อเกมได้มากที่สุด ในฤดูกาล 2020-2021 โดยในไทยลีกฤดูกาลนี้ผ่านมา 16 เกม ทีมที่สร้างโอกาสยิงประตูได้มากที่สุด ก็คือ เอสซีจี เมืองทอง ยูไนเต็ด ที่หาจังหวะจบสกอร์ได้มากถึง 232 ครั้ง หรือเฉลี่ยแล้วหาโอกาสยิงประตูได้ถึง 14.5 ครั้งต่อเกม ส่วนอันดับที่ 2 คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่สร้างโอกาสยิงประตูได้เฉลี่ย 14.1 ครั้งต่อเกม อันดับ 3 เป็นการท่าเรือ เอฟซี สร้างโอกาสยิงได้เฉลี่ย 14 ครั้งต่อเกม ส่วนทีมที่มีเกมรุกแย่สุด หรือหาโอกาสทำประตูต่อเกมได้น้อยที่สุด คือโปลิศเทโร เอฟซี ซึ่งหาจังหวะยิงประตูได้เพียง 9.5 ครั้งต่อเกมเท่านั้น สรุป 5 อันดับทีมที่มีค่าเฉลี่ยการสร้างโอกาสยิงประตูมากที่สุดในไทยลีก 2020-2021 มีดังนี้ อันดับ 1 เอสซีจี เมืองทอง ยูไนเต็ด 14.5 ครั้ง อันดับ 2 บุรีรัมย์ยูไนเต็ด 14.1 ครั้ง อันดับ 3 การท่าเรือ เอฟซี 14 ครั้ง อันดับ 4 บีจี ปทุมยูไนเต็ด 13.5 ครั้ง อันดับ 5 สุโขทัย เอฟซี 13.2 ครั้ง